แพ็กเกจน่าเติมเราควรจะต้องเติมแพ็กเกจไหนบ้าง เพื่อให้ตัวละครพัฒนาได้แบบไวขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง EP ของอัปเกรดเงินและอื่นๆ สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม AFK Journey และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Rebirth Wuthering Waves Black Clover M Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ PowerPay หรือแอดไลน์ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ กับ part นี้จะมาแนะนำแพ็กเกจน่าเติมนะครับ โดยพื้นฐานแล้วแพ็กเกจที่น่าเติมจะเป็นแพ็กเกจที่เด้งขึ้นมา เขาจะมีความคุ้มค่า 1,200%บ้าง 2,000% 3,000%อย่างแพ็กเกจ 35 บาท ตอนแรกที่เราจะได้ตั๋วอัญเชิญ หรือจดหมายเอาไว้เปิดสุ่มตู้อัญเชิญตรงนี้ก็แนะนำให้เติมแล้วกันนะครับพอเราเปิด 10 ครั้งก็มีโอกาสที่เราจะได้รับตัวแพ็กเกจต่อมาที่แนะนำนะครับก็จะเป็นแพ็กเกจสิทธิประโยชน์รายวัน หรือแพ็ครายเดือน หนังสือพิมพ์คลาสสิกอันนี้จะเป็นแพ็คแบบย่อมเยาในราคา 179 เมื่อเราเติมปั๊บเราก็จะได้เพชรถึง 3,000 และก็จะมีแต้มมีริวแต้มมีริวเนี่ยจะเอาไว้เพิ่มอุปถัมภ์ภักดีนะครับอยู่ตรงนี้หรือก็คือระดับ VIP ของเรานั่นเอง ยิ่งถ้าเราเติมระดับ VIP ไปสูง เขาก็จะปลดล็อกความสามารถเงื่อนไขในแต่ละขั้นของ VIP นั้นๆว่าเราจะทำอะไรเพิ่มขึ้นได้บ้าง ของที่เราจะได้รับเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์ ฉะนั้นถ้าใครอยากเลเวลไวยิ่งเติมเยอะยิ่งได้เปรียบโดยปกติแล้ว แต่ของที่เราจะได้จากตรงนี้แน่นอนนะครับเพชรเราสามารถดองเอาไว้เปิดตู้ตัวละคร rate หน้าที่จะมีความเก่งในแต่ละซีซั่นนั้นๆได้นะครับรับครั้งแรกเลย 3,000 เพชรใช่ไหมแล้วก็รับทุกๆวันอีก 300 จนไปถึง 30 วันนะครับโดยรวมเราก็จะได้ 12,000 เพชรด้วยกัน รวมอันด้านบนไปด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็นแพ็ครายเดือน หนังสือพิมพ์พรีเมียมที่เราจะได้รับตั๋วกาชา เป็นจดหมายเชิญมหากาพย์ตู้นี้เลยครับรับประกันฮีโร่ในทุกการสุ่ม 30 ครั้ง เลือก 5 ฮีโร่ที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นระดับ S หรือระดับ A เราสามารถเลือกได้หมด ถ้าใครกะเล่นระยะยาว 2 แพ็คเนี้ยจะค่อนข้างคุ้มค่ามากๆ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับก็จะมี 1 แพ็กเกจจากตรงนี้เส้นทางขุนนาง อันนี้จะคุ้มค่าถึง 4,000% เขาจะให้เราทำ quest ในแต่ละวัน อย่างเช่นการ login การเข้าร่วมการต่อสู้ การเก็บรางวัล AFK หรือการซื้อไอเทมที่ศูนย์การค้า และก็ยังมี quest ประจำสัปดาห์ เข้าร่วม arena เก็บหีบหรืออื่นๆ ก็จะได้รับแต้ม และก็จะมีระดับมหากาพย์ขจัดไอมารพื้นที่ขจัดไอมารไปถึงระดับก็จะได้รับแต้ม ข้อดีของแพ็คเส้นทางขุนนางแล้วก็คือเขาก็จะมีของรางวัลศิลาวิญญาณระดับ A อันนี้จะเอามาสุ่มตัวละครระดับ A ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้ตัวไหน แต่ที่สำคัญจะอยู่ที่ตรงนี้ครับ คู่มือการพัฒนาหรือการฝึกฝนแต้ม EP ในการอัพเลเวลนั่นเอง เพราะหลังๆเนี่ยในการอัพเลเวลจะยาก แต่ช่วงแรกก็ต้องใช้เยอะมากๆ ฉะนั้นถ้าใครเติมพวกแพ็กเกจนี้ก่อนนะครับก็จะได้เลเวลจะไปไวมากกว่าคนอื่น หลังๆนี่ได้เป็นล้านเพิ่มเติมนะ คือ level up เราได้อยู่แล้วต่อให้เราไม่เติมใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเติมเนี่ยเราจะได้เพิ่มเติมไปอีกมากกว่า 2 เท่าตัวประมาณนั้น โอ้โหเรียกได้ว่าเราจะไม่เลเวลไวได้ยังไงจากตรงนี้ นอกจาก EP ที่เราจะได้รับแล้วก็ยังมีพวกลูกโอ๊ตลูกโอ๊ตยังไงเราก็ได้ใช้ในการอัปเกรด และยังมีจดหมายเชิญมหากาพย์พร้อมทั้ง skin เอาไปสวมใส่ได้ เรียกง่ายๆก็คือแพ็คเนี้ยน่าจะเป็น1แพ็คที่คุ้มค่าที่สุดในเกม เป็นอันดับต้นๆ ให้คะแนนนี่ 10 เต็ม 10 เลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเราจะเติมจริงๆเนี่ยเติมแค่นี้ก็พอนะ 349 EP โดยรวมที่เราจะได้รับอยู่ที่ 17 ล้าน เม็ดลูกโอ๊ตในแต่ละชนิดแต่ละธาตุจะอยู่ที่ 140 ลูกนะครับ แล้วก็ศิลาวิญญาณจะได้ถึง 1,200 หรือก็คือตัวละครระดับ A ถึง 20 ตัว ถ้าเราทำเงื่อนไขครบหมดเรียบร้อย แล้วก็ยังมีจดหมายมหากาพย์อีก 20 ที่สำคัญไปกว่านั้น เรายังได้ที่เลือกหีบเลือกศิลาวิญญาณ จะเลือกตัวไหนก็ได้นะครับ1ใน 4 ตัวละครนี้จะมีทั้งสโมกี้ทอราน และก็ไบอัน ส่วนถ้าเราเน้นเก็บคอลเลกชันสามารถซื้อเพิ่มเติมจากตรงนี้ได้ ผมว่าส่วนถ้าเราอยากจะเก็บคอลเลกชันกรอบโปรไฟล์เราสามารถจัดตรงนี้เพิ่มเติมได้ ข้อดีของการเลือกบันทึกเดินทางตำนาน เขาจะเพิ่มระดับเลเวลให้ 20 เลเวลทันที อย่างณตอนนี้เลเวลของผมอยู่ 15 ใช่ไหมเขาก็จะเพิ่มไปเลยนะครับ ก็เป็นเลเวล 35 เราก็จะได้ที่เลือกก็ตามที่อยู่นะเลเวลปัจจุบันของเราว่าเราอยู่ที่ตรงไหน ถ้าเราเก็บไปแล้ว 35 ก็จะไป 55 ฉะนั้นการเก็บ quest ตรงนี้ไม่ยากและก็คุ้มค่ามากๆ ที่จะเติม แต่ถ้ามีงบน้อยเติมแค่ 349 ยังไงก็เราสามารถเก็บได้ทันเต็มเลเวลอยู่แล้วนะครับ เขาจะสิ้นสุดในอีก 70 กว่าวันกันเลยทีเดียว เล่นแค่นี้เติมแค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะเติบโตสำหรับ ID ของเรานะครับ โดยรวมแล้วก็ประมาณ 1,000สำหรับคนงบน้อย แต่ถ้าเรางบเยอะมากกว่านั้นเราสามารถเติมแพ็กเกจอื่นๆเพิ่มเติมได้ อย่างแพ็กเกจตรงนี้นะครับ bundle เติบโต เมื่อเราผ่านด่าน AFK ไปจนถึงระดับขั้นก็จะได้รับพวกจดหมาย โดยรวมแล้วก็ได้รับอย่างละ 60 จดหมายนะครับ แล้วก็เพชรอีก 18,000 แล้วก็มาเติมตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับ ถนนนิทาน ตรงนี้จะมีระยะเวลาน้อยมากกว่าเส้นทางขุนนาง ของที่ได้มองแล้วอาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าก็จริงนะครับ แต่เป็นของที่ใช้พัฒนาในช่วงหลังๆ หลักๆเลยก็คือจะเป็นที่อัปเกรดเลเวลของ skill นะครับ เลเวลของอุปกรณ์เนี่ยเห็นไหมเพิ่มเลเวลของอุปกรณ์ เพิ่มเลเวลของ skill โฟกัสฮีโร่หรือเสริมพลังอุปกรณ์เรียกได้ว่าเป็นส่วนสำคัญมากที่จะทำให้เก่งและแกร่งมากขึ้น แต่สำหรับคนที่มีระดับสูงขึ้นนะครับ โดยรวมแล้วของที่เราจะได้รับจะเป็นจดหมายแบบพิเศษ จดหมายเชิญเพิ่มอัตรา 21 แก่นแห่งเวลา 60 แก่นแห่งกระแสน้ำอีก 120 แล้วก็ศิลาระดับ A นะครับอีก 840 ด้วยกัน นอกนั้นก็จะเป็นชุดแฟชั่นนะครับ ราคาไม่ได้สูงมากอยู่ที่ 249 แต่ถ้าพูดถึงความคุ้มค่านะครับ อีกแพ็คหนึ่งอ่ะคุ้มค่ากว่า แต่นี้สำหรับคนที่มีงบนะ และถ้าเราอยากเลเวลให้ไวมากขึ้น สามารถเติมแพ็คนี้ได้ 549 นะครับ ก็จะได้เลเวลทันทีอีก 20 เลเวลด้วยกัน การเก็บเลเวลโดยส่วนตัวมองว่าจะค่อนข้างยากมากกว่าแพ็คเส้นทางขุนนาง ฉะนั้นการเก็บเลเวลอาจจะยาวนานเล็กน้อย ต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของแพ็คตรงนี้เพิ่มเติม แต่เราต้องใช้เพชรหรือคริสตัลมังกร ถ้าตีเป็นจำนวนเงิน 20 คริสตัลเนี่ยจะอยู่ประมาณ 35 บาท ในกรณีที่เราไม่ได้เติมร้าน ถ้าเราเติมแพ็คใหญ่สุดก็จะได้แค่ 3,000 คริสตัลมังกรเท่านั้น ยิ่งถ้ามาซื้อของในข้อเสนอพิเศษ เขาจะใช้หลักๆเลยก็คือคริสตัลมังกร มีแพ็กเกจอะไรน่าสนใจบ้างล่ะ เอาจริงๆก็จะมีแพ็คตรงนี้แหละครับ แพ็คเริ่มต้น 20 คริสตัลมังกร จะได้ลูกโอ๊ตซึ่งเราสามารถเปลี่ยนแปลงชนิดได้นะครับ ถือว่าดีมาก แล้วก็ได้ตัวละครระดับ A คูเกอร์ อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งนักรบที่พอใช้ได้นะครับ แต่โดยส่วนมากแล้วก็อาจจะไม่ได้หยิบจับเอามาใช้สักเท่าไหร่ ที่คุ้มเลยก็คือจะเป็นลูกโอ๊ตเพราะลูกโอ๊ตเราได้ใช้เยอะมาก และก็จะเป็นพวกตรงนี้เลยครับ นี่เสียงสะท้อนเผาผลาญหรือจะเป็นเสียงสะท้อนจำกัด 2 แพ็คนี้จะได้จดหมายแตกต่างกัน ถ้าถามว่า2อันนี้ทำอะไรได้ เขาจะเป็นตัวช่วยสำคัญในส่วนของ artifact ในการปลดล็อก คนอื่นๆจะยังไม่มีนะครับในช่วงแรก ถ้าเราเติมก่อนเนี่ยเราก็จะโหดกว่า อย่างคาถาเผาผลาญเขาก็จะมีทะลุทะลวง def บวก 1.3 มี def กายนะครับป้องกันบวกให้ 2.3% def เวท 2.3% และยังมีความสามารถ skill ยิงลูกบอลไฟ 1 ลูกไปใส่ศัตรูที่อ่อนแอที่สุดทุก 5 วิจะสร้างความเสียหาย damage เวทมนต์เทียบเท่า 20% ของ Attack Team และยิ่งถ้าเราอัปเกรดเลเวล 5 นะครับ damage ที่สร้างเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้น อัพถึงเลเวล 10 ได้นี่คือยังโหด เขาก็จะเพิ่ม damage พิเศษเพิ่มเติมเข้าไปอีกด้วย ส่วนอีกอันนึงนะครับคาถาจำกัดเขาจะบวก Attack เป็นเปอร์เซ็นต์ให้ SP เป็นเปอร์เซ็นต์ให้ คือพวก Artifact พวกนี้ยังไงก็จะได้เปรียบมากกว่าในช่วงแรก เพราะว่าเราจะได้ก็ต่อเมื่อเราผ่านไปหลังๆแล้วนะครับ ก็จะมี quest เนื้อเรื่องที่เราจะสามารถได้รับ ฉะนั้นถ้าเราเติมก่อนก็จะปลดล็อกก่อน แล้วก็ยังสามารถอัปเกรดขึ้นสู่ระดับ 5 ได้ไวมากกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าถามว่าจำเป็นต้องรีบซื้อไหมก็ไม่ได้จำเป็นต้องรีบซื้อขนาดนั้น แต่ถ้าเรามีงบใหญ่ก็ไปจัดอันนี้เพิ่มเติมได้นะครับ ในกรณีที่จัดแพ็คใหญ่มาเรียบร้อยแล้ว เพราะอันนี้จะได้จดหมายเชิญมหากาพย์มาใช่ไหมถึง 70 แล้วก็ยังได้หีบฮีโร่เราสามารถเลือก1ใน 4 ตัวละครนี้ได้ ถ้าใครรีบทำทอรานขึ้นไปสู่ระดับเลอค่า จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหด แล้วก็เป็นตัวละครแบกเกมมากในช่วงเริ่มต้นนะครับเรียกได้ว่าเริ่มต้นไปจนถึง end game เลยก็ว่าได้ เลอค่าก่อนก็จะได้เปรียบแค่เทพนิยายนี่ก็โหดแล้วนะครับหรือตำนานก็ใช้ได้ดีแล้วนะครับเพราะตัวนี้เก่งทั้ง PVP PVE อะไรจะขนาดนั้น ส่วนอีกแพ็คหนึ่งแพ็ค500ศิลามังกร อันนี้สามารถเลือกตัวละคร4ดาวได้ แต่โดยส่วนมากแล้วคนก็จะไปเลือกตัวนี้กันนะครับโลกตัวละคร damage ซิวินาหรืออาจจะไปเลือกน้องหัวแดงนะครับมิราเอลนักเวทเวทมนต์ระยะโจมตีถึง 3 เลยทีเดียวนะครับถือว่าได้ใช้แต่บางทีมนะถ้าใครทำตัวละครระดับ S ไปเล่นทีมพวกนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ยังไงก็ S ผสม A ก็จะดีกว่า นอกจากนี้เขายังมีแพ็คอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นของตกแต่งหรือก็จะเป็นพวก skin เซเชียของเขาเนี่ยก็จะมี skin ด้วยนะครับท้องฟ้าสลัวแบบนี้ก็จะเพิ่มความเซ็กซี่ให้ตัวละครระดับมหากาพย์หรือจะเป็น skin ของนี่ครับ OD skin หมาจิ้งจอก แล้วก็จะมี skin ของตัวนี้ด้วยนะครับปฏิญาณแดงสด ส่วนของตัวละครก็มีเฉกเช่นเดียวกันนะครับมีคัมภีร์เปลี่ยนร่างเปลี่ยนเพศได้นะครับตามที่เราต้องการเรียกได้ว่าก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับฉะนั้นอย่างที่เกริ่นที่แนะนำหลักๆเลยก็คือจะเป็นบัตรรายเดือนเติม2แพ็คนี้แล้วก็ไปเติมในส่วนของเส้นทางของขุนนางแค่นี้ก็เหลือแล้วแต่ถ้ามีงบเพิ่มเติมก็ไปเติมตรงนี้ก็ได้ครับแพ็คที่เด้งมาตามสถานการณ์นะครับแล้วก็มีแพ็คคุ้ม1 1,200% ที่เวลานั้นเราก็เติม 35 บาทเพื่อปลดล็อกเติม 35 บาทเพื่อปลดล็อกแล้วก็เติม 179 บาทนะครับเพื่อปลดล็อกแล้วก็ไปรับของรางวัลจากตรงนี้ก็จะคุ้มค่ามากๆแพ็คก็จะมีหลักๆเท่านี้นะครับแต่บอกเลยต่อให้เราไม่เติมนะครับเราจะเติมแค่35 บาทก็สามารถเล่นได้เพราะด้วยความที่ว่าเป็นเกมแนว Idle เราแค่ผ่านด่านไต่หอด่าน AFK เวลานั้นค่อยมาเก็บรับของรางวัลหลังจากที่เราไม่ on เวลานานๆเข้ามาทีแล้วก็ค่อยเข้ามาเล่นก็ได้เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่หลักๆเลยก็คือการจัดทีมการเปิดให้ได้ตัวซ้ำหรือการวางแผนอัปเกรดตัวละครเนี่ยก็จะมีความสำคัญมากในการเล่นพวกนี้นะครับอันนี้ลองลุยด่านให้ดูด่าน AFK แต่ผมว่าน่าจะไม่รอดนะครับไปแล้วแท้งไม่อัพตำนานไม่อัพเทพนิยายเนี่ยก็จะตีไม่ค่อยไหวนะครับถึกไม่พอแล้วก็โดนไม่พักต่อให้เรามี damage เราก็ต้องมีตัวยืนตัวรับตัว sup ตัว buff ด้วยนั่นเองนะครับทริงยังไงสิหรือตัวเดียวโอ้โหดูเขาฮิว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 ติดตันเรียบร้อย <laughs> ฮิว2ตัวนี้เอาไม่ลงกันเลยทีเดียวงั้นไปตี arena หน่อยแล้วกันจัดไปดูเลือกระดับพลังที่เราสามารถสู้ได้นะครับอาจจะเป็นพลังใกล้เคียงกันหรือพลังคนละแบบก็ลองเลือกดูดีๆเพราะที่สำคัญตรงนี้จะอยู่ที่การจัดทีมบางทีเราพลังน้อยกว่าแต่ทีมของเรา balance มากกว่าโอกาสการสู้ของเราเนี่ยก็จะง่ายและสู้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับขอลองหน่อยสิว่าจะเป็นยังไงมาถึงโดดปาดไปก่อนเลยฟับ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 นั่นหมาดีดหมาดีดหรอเจอโทรานของเราแล้วก็ลิลลี่เมย์ชืบโอ้เรียบร้อยครับเก็บ win ไปแบบชิวๆนี่แหละชัยชนะขึ้นสู่เลื่อนขั้น rank ที่สูงขึ้นชิโอชานรับรางวัลนะครับเป็นเพชรนี่เลยเห็นไหมฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับเจอกันใหม่ part หน้าขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ